คนเลยอ่ะ
แกรนด์แคนยอนนะคะเออระวังแค่เข้ามาก็ลื่นแล้ว
อุ้ย
ระวังมดไฟกัดนะลูก
ไม่มีคนเลยอ่ะ ดูมีสามคน
คือมันจะเยือกมากแล้วก็เขาก็ใส่ชูชีพกันทุกคนเลย เพื่อความปลอดภัย เพราะว่าเออสมดีแล้วล่ะที่ให้ใส่ชูชีพอะดูแล้วมันแบบอันตราย เพราะอาจจะเป็นตะคริวอย่างที่เขาว่า เอาไงลูกอยากมาไม่ได้ใส่แว่นก่อนนะเกลียดมากอ่ะสวัสดีค่ะคุณผู้ชมธัญญาเหมือนคนตาบอดไหมวันนี้
I will.
อยู่ที่ไหนลูกจะอย่าหมุนอย่างนั้นให้คนดูเวียนหัวค่ะที่น้ำพุร้อนสันกำแพงเอาปากกามาแก้ด่วน you are here
อาบน้ำแร่
รอบๆก็จะมีร้านอ่ามีหน้ากากผีด้วย แล้วก็มี เอ๊ะ นั่นใคร นั่นใครหัวเหลืองๆอะ
Hot spring.
น้ำพุร้อนสันกำแพง มีนวด มีนวดฝ่าเท้าด้วย มีบริการต่างๆนะคะ ตรงนี้ เป็นลำธารอ่างที่ว่าให้แช่น้ำที่เท้าได้ คนก็จะแช่กันตลอดทางนะคะ คนไม่เยอะวันนี้ค่ะ คนไม่เยอะเลย ไม้ต่างๆที่ขึ้นอยู่ตรงซุ้มนี้สวยสวยสวย ดอกกล้วยไม้เหมือนของปลอมเลยอะแต่เป็นของจริง ดูสิ ตรงซุ้มนี้ร่มรื่นดีค่ะ ข้างในนี้บรรยากาศ สบายๆ นี่นะคะเป็นศาลาสำหรับนั่งแช่เท้า แล้วก็มีน้ำไหลมาน้ำนั่นก็มาจากน้ำพุนั่นเอง ที่บ่อน้ำพุเดี๋ยวเราจะเดินไปที่น้ำพุนะคะ ไปต้มไข่ได้ แต่เดี๋ยวจะลองไปดูที่มีไข่ให้ต้มไหมไม่สะใจแล้วถ้วยกี่บาทที่นี่
ยี่สิบ
โอ้โหแล้วที่นู่นถ้วยอะไร
อือหือ
อะ
เอากี่ตะกร้า
เอาสองตะกร้า
สองตะกร้าพอ
โอเคเจมา นี่นะคะ ก็จะบอกวิธีทำไว้ว่าถ้าต้มไข่ กี่นาทีกี่นาทีเดี๋ยวเอ่อเคเจจะต้มกับการถ่ายรูปนะคะ นี่ สวยนี่นะคะ เดินมาถึงน้ำพุละจุดที่น้ำพุร้อนที่นี่ธัญญาเคยมาครั้งหนึ่งแล้วนานมาก แต่สภาพนี่เขาเปลี่ยนไปหมดเมื่อก่อนมาเนี่ยมีแต่บ่อน้ำพุ ไม่ได้มีสวยๆอะไรแบบนี้เลย เอ้ยรอเดียว จะมีทำการต้มไข่กันไม่รอ ไม่รอเจ้าภาพเลยประธาน นี่บ่อน้ำบ่อต้มไข่นะคะ ก็จะมีตะมีตะแกรงเอ้ยมีมีตะขอเอาไว้ให้ แล้วก็เอาไข่ เอาไข่ใส่ชะลอมแล้วก็แขวนเอาไว้นะคะ เป็นบ่อน้ำร้อน นี่ก็มีคนมาต้มไข่เรียงเอาไว้สี่ตะกร้าแล้วเนี่ย นั่งเฝ้าไป จับเวลา นั้นก็คือน้ำพุร้อนนะคะ ดูสิคะน้ำพุมันก็จะออกมาจากพื้นดิน เห็นไหมเป็นน้ำพุธรรมชาติ ร้อนจีค่ะนี่ก็มีคนมาดูไข่ละตรงนี้ สวยจริงๆค่ะ คุณผู้ชมดูวิวนะคะ บรรยากาศที่น้ำพุร้อนสันกำแพง สวยมากมีทางเดิน เคเจก็ถามธัญญาข้ามมาไงข้ามมาไง เดินมาสิลูก ตรงนู้นลูกตรงป้ายน้ำพุร้อน ถ่ายเห็นน้ำพุด้วย เคเจไม่สนใจแล้วได้น้ำแข็งใสถ้วยหนึ่ง
ตรงไหนอ่ะ
นี่นะคะ สวยมากเลยเห็นน้ำพุด้วย
อ้าว
พุร้อนก็ต้องกินไอ้นี่ ดูเคเจกินน้ำแข็งใสอร่อยไหม ขโมยแว่นแม่มาใส่ด้วย บอกไม่ได้เอาแว่นมาเอง อร่อย เอาน้ำร้อน โอ้โหร้อนอ่ะ ต้องแช่หน้าหนาวมั้งอย่างนี้ โอ้โห ลงไม่ได้เลยแม่ น้ำตรงนี้ดี น้ำแต่ละที่ก็แต่ละบ่อไม่ร้อนลูก
อุ้ยร้อน
แต่ละบ่อไม่เหมือนกันนะ บ่อนี้โอเค บ่อนั้นน่ะสุกเลย
ร้อน
<laughs> เนอะบ่อนี้ บ่อนี้โอเค นี่เราอยู่ที่ ไม่ตอบ ร้านอาหารเวียดนาม หรือว่าใส่แล้วจะกินอร่อยนะคะ จะได้บรรยากาศของการกินอาหารเวียดนาม โอเค เดี๋ยวเจ๊เอาอะไร เนี่ยอยากกินอยากกิน อดอดอยากอยาก
อร่อยไหม
อือหือ ไม่ชอบสาหร่ายอ่ะ
อืม เหลือน้อยละ เอา อันนี้ก็อร่อย ที่ห่อใบชะพูเหลือสังเกตดูเหลือสองอัน เพราะว่าว่าลอดช่องสิงคโปร์แจกฟรี จะซื้อไม่ขายแต่ให้กินฟรีไปตักเลยไปดูดีกว่าค่ะ เรียบร้อย ตอนแรกถามเอาไหมไม่เอาบอกก็บอกฟรีเอา เดี๋ยวเสียสิทธิ์สวัสดีค่ะคุณผู้ชมวันนี้ธัญญาพาคุณผู้ชมมาเที่ยวน้ำตกแม่สานะคะ เพราะว่าวันก่อนเนี่ยไปน้ำตกที่ห้วยแก้วคุณผู้ชมเห็นแล้วใช่ไหมเล็กๆวันนี้เมื่อคืนเมื่อวานฝนไม่ตก วันนี้แดดดีธัญญาก็เลยมาน้ำตกแม่สา พาคุณผู้ชมมาดู คนที่อยู่เมืองไทยหลายคนอาจจะเคยมาแล้วธัญญาไม่เคยมาครั้งแรกอีกเช่นกันนะคะ เดี๋ยวไปดูกันว่าเป็นยังไงธัญญาตั้งใจไว้ว่าจะมาแช่น้ำตกสักหน่อย แต่ก็ไม่รู้ว่าจะได้แช่หรือเปล่านะ ตอนนี้เราอยู่ที่ชั้นสามทำไมต้องมีคำว่าผาเงิบตลอดเลยเพราะว่าอะไร อยากรู้จัง
ไม่รู้ เออคราวที่แล้วก็เออ
ฮะ คือน้ำตกนั้นก็มีใช้คำว่าผาเงิบ ทางขึ้นน้ำตกนะคะ เขียวขจีไปหมดเลยร่มรื่นมากค่ะ ธัญญาก็กำลังจะพาคุณผู้ชมมาดูที่จุดที่เขาบอกว่า ถ่ายรูปกับป้ายน้ำตกแม่สาแล้วสวย เพราะว่าจะเห็นน้ำตกไหลลงมาทางด้านหลังนะคะ เดี๋ยวท่านธัญญาพาคุณผู้ชมไปดู ไปพิสูจน์ว่าสวยจริงหรือเปล่า นี่ด้านหลังก็จะเห็นน้ำตกไหลพอดี เห็นไหมคะ แล้วก็ เป็นป้ายน้ำตกแม่สา สำหรับถ่ายภาพมาละมาละคนอยากถ่ายมาละเข้ามานี่เข้ามานี่เข้ามานี่ป้อมป้อม ป้อม
เดี๋ยวนี้ร้อน
นี่
เรียกไม่มา
มาถ่ายกับแม่แป๊บนึง เดี๋ยว
อ้าวอ้าฮะ
น้ำตกแม่สาไปดีกว่า ทำ สวยบ๊ายบายหน่อย
สวยเชียว
อ๋อ ไม่ชันไม่ชันมาก
ลงไหมล่ะเออค่อยเดินไปแม่เดินช้า
โอเคไปกันมองลงไปก็จะเห็นน้ำตก แล้วก็ได้ยินเสียงน้ำตก
ๆอย่างเงี้ยโอเค
สวยงามเขียว
ทางแบบลำบาก
ค่อยๆเดิน
โอเคนะถ้าเดินนี้ไปเรื่อยๆนะแม่
ใช่ สบาย ก็เดินขึ้นมาออกกำลังกาย พอเสร็จปุ๊บ พอร้อนก็กระโดดลงน้ำตกเลยนี่นะคะ ทางเดินก็จะมี เป็นพื้นมีตะไคร่น้ำ ถ้าถ้าฝนตกเนี่ยก็จะลื่น ส่วนข้างๆนี่ก็จะเป็นอย่างนี้นะคะ อันนี้ก็เป็นน้ำตกชั้นที่สี่นะคะ เขาก็มีป้ายบอกนะว่าห้ามปีนป่ายหน้าผา ชั้นสี่ก็สวย ชั้นที่สี่ก็เป็นเล็กๆ ไม่มีอะไรแต่มานั่งน้ำตกน้อยๆนะคะ เราไปชั้นห้าแมลงแมลงมาเดินเป็นเพื่อนตลอดเลย ตอนนี้เดิน
เออพันหัว
<laughs> ชั้นสี่กับชั้นห้าใกล้กันมากค่ะ ตอนนี้ถึงชั้นห้าละ
ตอนนี้
เขาบอกว่าชั้นห้านี่เล่นน้ำตกได้ ก็นี่ชั้นที่ห้า
เดินมาทำไมอ่ะ
อ้าว
แม่ไปอยู่ตรงไหน
สวยนะคะ เล่นน้ำไหมเคเจ ลงเลยไหมเย็นไหมไปดูซิลูกไปจิ้มดูซิว่าร้อนไอ้เย็นไหมน้ำ จริงๆต้องมีเสื่อมาแต่เราไม่มีเสื่อ เนาะ ต้องเช่าเสื่อข้างหน้า ใช่อยู่กลางนี่น้ำตกอยู่ข้างหลัง เห็นไหมเดี๋ยวแม่จะแช่แล้ว
ไม่มันอยู่ในน้ำเอาขนาดนี้
ครั้งแรกที่ลงน้ำใช่ไหมลูก เคเจบอกว่าตั้งแต่เกิดมาไม่เคยเล่นน้ำตกนะคะ ครั้งแรก มาสัมภาษณ์หน่อยรู้สึกไงบ้างคะ
พูดว่าอะไร
พูดว่าไงรู้สึกไงได้ลงน้ำตกครั้งแรกในชีวิต
ไปแล้ว ไปแล้ว
เอาตอบก่อน
ไม่ตอบ
รู้สึกยังไงนานคนนี้คนนี้เล่นประจำ คนนี้เล่นประจำ รู้สึกยังไงคะสนุกไหม สนุกมาก แม่ก็เคยเล่นน้ำตกตอนครั้งล่าสุดนี่อายุยังไม่ถึงยี่สิบปีเลย เอาซื้ออะไรลูก เอาตัวไหนอ่ะ
อันนี้สามร้อย
ซื้อชุดแถมผ้าเช็ดตัว
สามร้อยเก้าสิบ
ระวังอะไรเข้าร้านอาหารอะไร เคเจหันหน้ามานี่หน่อยลูก
มีนกด้วย
ตามเคเจไปร้านอาหาร เอ่อ ชื่อร้านอะไรก็อะไรนะ สุคนธลา เดี๋ยวบอกชื่อร้านดิอ่ะ นี่ทางเดินเข้านะคะ มาก็หอมละ เข้าไปดูข้างในกับธัญญานะคะ ว่าเห็นเขาบอกว่าวิวสวยมาก ธัญญาก็เลยมาดูซะหน่อยว่าวิวสวยสวยขนาดไหนนะคะ สวัสดีสวยจริงๆค่ะ ร้านนี้มีสะพานเชือกอยู่ข้างหน้าคุณผู้ชมเห็นไหมคะ สะพานเชือกด้านนู้น โอ้โห นึกว่าใครยืนแอคท่า เคเจ นั่นเอง คุณผู้ชมดูสิคะ สวยไหมเอ่ย ตรงนั้นก็มีนก ตรงนี้ก็นกยูง แครอทเค้กโอเค ชมทีนี้เรามาดูบ้างว่าเขามีอาหารอะไรบ้างธัญญาทานข้าวไปแล้วธัญญาก็เอาจะทานแต่เค้กกับกาแฟนะคะธัญญาพาผู้ชมไปดูนะคะ ก็มีเค้ก มีมุมนี้นะคะ สวยมาก มีสระน้ำ มากๆคุณผู้ชมค่ะ จะได้น้ำตกก็ได้ จะได้น้ำสระก็ได้ เป็นแอ่งน้ำตกให้แช่ได้ด้วยค่ะคุณผู้ชม จริงๆท่านย่าควรเอาเสื้อผ้ามาแล้วก็แช่น้ำเล่นตรงนี้นะคะ คุณผู้ชมตรงจุดที่ที่ที่ธัญญานั่งเนี่ยนะคะ ข้างหลังก็จะเป็นร้านกาแฟแดดแรงนิดนึง แล้วก็ข้างหน้าเนี่ยก็จะเป็นน้ำตก ตอนเช้าๆนี่ถ้านั่งตื่นมานั่งกินกาแฟ จิบกาแฟ หรือกลางคืนจิบเบียร์จิบไวน์ก็ถ้าจะเข้าท่านะคุณผู้ชมจากตรงเก้าอี้ที่ธัญญานั่งมองไปก็จะเห็นน้ำตกแบบเนี้ย ตอนนี้แดดส่องย้อนแสงนิดนึงนะคะ เออ เออ มีสระว่ายน้ำอยู่ตรงนี้ ขึ้นไปดูสำรวจสระเขาหน่อยซิเป็นไง ที่นี่ชื่อไหนให้ดูซิว่าชื่อโรงแรมอะไร อยู่ตรงนี้สิจะได้ถ่ายเพราะสวย สุคันธลา เป็นรีสอร์ทแล้วก็ อ่านให้แม่ฟังสิ
ไม่ได้บอกอ่ะ
ไม่ได้บอก อันนั้นเป็นอันนั้นเป็นอะไรอะแผนที่
อืม
เมื่อกี้ไปเล่นน้ำตกก็ซื้อชุดใหม่เลยที่ข้างน้ำตก ดูชุด เค เจ แม่ นกเยอะมากค่ะ ตรงนี้ ตรงนี้ คุณผู้ชมเห็นข้างนอกไหม เพดาน ทำสวยหมดเลยอ่ะ เขา
ไม่มีคนเลยอ่ะ
เขากวาง อันนี้ก็ยังกินไม่ได้นะคะ เพราะว่าต้องถ่ายการจัดวางเค้กของเขาเสิร์ฟมาใน จานแบบนี้น่ารักมาก ร้านนวด นี่สปานะคะ สวยแล้วก็หอมมาก ธัญญาอยู่ตรงทางเข้าสปานะคะ สวยแล้วก็หอมหอม คุณผู้ชมหอมมากๆ เดินต่อ อันนี้จะทานเค้กกันเสร็จแล้ว แล้วก็กำลังจะกลับแล้วค่ะ เราทานเสร็จเค้กกันเสร็จแล้ว เราก็กำลังจะกลับแล้วค่ะ อ๋อ ยังไม่กลับไปที่ แห่งหนึ่งไปร้านอาหารนะคะ อาหารเย็นกำแพงเมืองเชียงใหม่ ผาลาดตะวันร้อน
ลาดตะวันแดง
ฮะ
ลาดตะวัน
ผาลาดตะวันร้อน สวยมองไปสวยมากเลย ตรงนี้เป็นแอ่งน้ำพอดีเลยสวยมากเลยค่ะ มองจากร้านอาหารระเบียงร้าน ตื้อดือดือโอ้โหข้างหลังมีดนตรีด้วย ร้านนี้บรรยากาศดีมากนะคะ ชื่อร้าน ผาลาดตะวันลอย ลิ้นชัก
เอ้ยหนูรู้จักเพลงนี้
คงไม่เจอแล้วให้เราร้องไหมเนี่ย
เอออย่าเลย
ให้เราขึ้นไปร้องไหม
อย่าเลย
แด่น้องผู้หิวโหย